มาจ้าอาหารมื้อนี้ที่สาวอีสานที่เฮ็ดสู่พี่น้องกิน ก็คือเป็นแกงปลาย่างใส่ผักขมค่ะ ปลาย่างเนาะจ้ะใส่ผักขมกะสิแกงใส่หอมแดงพริก เกลือน้ำปลาร้า แกงแบบคนอีสานเนาะค่ะแกงกินง่ายๆอาหารที่กินง่ายๆ แกงใส่ผักขมเป็นผัก นี่ค่ะ จ้าเฮาเตรียมอุปกรณ์แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวสาวอีสานก็สิไปตั้งหม้อน้ำให้มันเดือดเฮาก็สิเริ่มปรุงกันเนาะจ้า น้ำเหลืองของผักโขมก็ออกเนาะจ้ะเฮาก็สิได้ไปเอาไป น้ำไป นอกน้ำเย็น ผักเฮาก็สิได้สดเนาะค่ะถ้าเฮาใส่น้ำเย็นเลยผักสิได้สด จ้ะ สีสันผักเฮาก็จังสิบ่ได้ตายได้นั่นเนาะค่ะสดใส สีสดอยู่ แล้วทีนี้เฮาก็เตรียมแกงเลยค่ะเตรียมปรุงเพราะเฮาเตรียม ลวกผักเรียบร้อยแล้ว น้ำแกง สาวอีสานก็ย่องน้ำยานางนะคะเป็นน้ำแกง น้ำเขาจังสิได้เข้มข้นได้แซ่บ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะทีนี้เขาจึงสิได้เริ่มปรุง น้ำเดือดใส่พริกตำใส่หอมแดงนะจ๊ะ เอาลงไป น้ำยานาง น้ำเดือดแล้วสาวอีสานก็สิได้เอาปลาย่าง หักเอาปลาย่างใส่ เฮ็ดตอนใหญ่ๆเลยจ้ะจังแซ่บ นี่เขาก็ตั้งปลาย่างต้มหม้อย่างให้มันเปื่อยก่อนเนาะค่ะปลาย่างให้มันเปื่อยก่อนให้มันสุกก่อน เราจังจะได้ปรุงรสเอาผักขมที่เขา ลวกไว้แล้วลงไปปรุงตอนนี้ต้มน้ำปลาให้ปลาสุกก่อนจ้ะ ปลาต้มไว้อ่อนโตแล้วจ้ะสุกนั่นแล้วสุก ผักขมที่เขาลวกไว้นะจ้ะ ใส่เกลือ ปลาแดก ปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็สิชิมรส หอมกลิ่นปลาย่างค่ะ หอมนัวน้ำนัว ความเข้มข้นของน้ำใบยะนางมาจ้ะมากินแกงปลาย่างผักใส่ผักขมกับสาวอีสาน เฮ็ดกินแซ่บๆสู้กิน หอมนะคะหอมปลาย่าง มาจ้าของแซ่บๆเฮาเฮ็ดกินกันง่ายๆ